สวัสดีค่ะแม่จงค่ะ
สวัสดีครับแม่จงครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ช่องพุ่น channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่จงเป็นคลิปที่2ค่ะ ของงวดวันที่ 1สิงหาคม
ครับผม
2567 ค่ะ
ครับ
คุณแม่นี่ฝันเมื่อไรคุณแม่
โอ้ยฝันว่ามีเสียงคนมาเอิ้นอยู่หน้าเรือน
ได้จักมือแล้วเนาะฝันนี่
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
เมื่อคืนนี่ล่าสุดเลยเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าออกมานี่แน่ออกมานี่แน่เพิ่นว่าห่วยไผเด้อคือเสียงคุ้นๆหูเนาะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวอย่าฟ้าวว่าซั่นโตเพิ่นแฮ่งเป็นคนลูกสาแหน่บาดในความฝันนั่น
ค่ะ
บัดนี้คับไข่คับค่าคือเสียงแม่ยายนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นเอิ้นว่าออกมานี่แน่เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า950เพิ่นว่า950เด้อล่ะว่า
950
แม่น ล่ะว่า950ล่ะว่า
เอิ้นมาแล้วก็เว้าของสันเลย
เพิ่น อยู่ในเฮือนตอนเพิ่นเอิ้นเพิ่นมาอยู่หน้าเฮือน
อืม
ค่ะ
เพิ่นว่า950เพิ่นว่าห่วยแม่ยายละมาเอิ้นหยังนำมาเอิ้นบอกเลขบ่วะ ตกกะฟ้าวลูกออกมา หาเพิ่นบ่เห็น
อืม
พุ่นไปแล้วเห็นยืนอยู่เฮือนเพิ่นได้แกกอยู่
อืม
เห็นยืนอยู่หน้าบ้านเพิ่นพุ่นเอ้าแม่ยายนี่มาตัวนี้วะ
โอ้
ฝันเห็นเพิ่นได้เมื่อคืนนี่
แม่ยายนี่เป็นไผเหรอคุณแม่
เป็นเอื้อยนี่ล่ะ
โอ้ เป็นเอื้อยที่เสียชีวิตไปแล้วแม่นบ่คะ
แม่น บ้านนี้มาเอิ้นอิหยังน่ะคือไว้แท้ก็ซ้ำสิลูกออกไหลเนาะโตมันก็ลูกสาแน่บัดนี้ออกมาบ่เห็นออกมาส่องเมืองหน้าเฮือนนี่ไปเห็นเพิ่นยืนอยู่หน้าเฮือนเพิ่นพูนบัดนี้
โอ้
เห็นเพิ่นยืนเฮ็ดผือวืออยู่เอ้าแม่ยายนี่ตัวสันเอิ้นก็ย้อนเสียงคุ้นๆหูว่ะ
อืม
จังว่าฝันเห็นเพิ่นไปเฮือนเพิ่นเด้ เอิ้นแล้วเพิ่นก็กลายไปเฮือนเพิ่นเลย
เอิ้นแล้วก็ไปยืนอยู่เรือนเจ้าของ
แม่นออกมาหาบ่เห็น จังว่าโอ้ยายเรามาเอิ้นใส่ตัวนี่ว่ะ
อืม
เราบอกว่า950แล้วว่ะ บ้านนี้ก็ ลูกออกมาก็บ่ทันแล้วเราก็ไปไว้เนาะของพวกหมู่นี้เพิ่นก็ไปเร็วแน่นะ
อืม ของผีเนาะ
แม่น
ค่ะ
บูบหน้าบูบหลัง
เดี๋ยวไปเราไปเห็นยืนอยู่หน้าบ้านเราโพ้นบ้านนี้เพิ่น
ครับ
อืม
วืออยู่ ห้วยแล้วว่าเรามาให้โศกว่าบ่ฝันเห็นเราสองวีคแล้วบ่แม่นบ่ฝันเห็นเรา
อืม ส่วนมากฝันเห็นแต่ผีน้องเนาะ
แม่น
ผีน้องค่ะ แต่ว่าผีเอื้อยนี่บ่ฝันเห็นโดนเติบแล้ว
บ่
ค่ะ บ้านนี้ ฝันซ้ำนี่บ่คุณแม่
แม่นฝันบ่ยาวเด้
อืม
ฝันเห็นเราแล้วก็ไปยืนอยู่หน้าบ้านเราพุ่นล่ะ
ค่ะ
มาฮอดก็มาฮ้องบอกเลยเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นเรามาเอิ้นนี่ล่ะห่วยผู้ใดมาเอิ้น
อืม
แต่ปกติเพิ่นว่าคันมีคนมาเอิ้นเพิ่นบ่ให้ปากก็เลยคิดไว้บ่ปาก
อืม ก็เลยบ่ปาก
ก็เลยลุกออกมา ก็เอ๊ะเสียงนี่มันคุ้นหูนี่ว่าก็ได้ย่างออกมาหน้าเฮือนไปส่องพุ่นไปฮอดเฮือนเพิ่นเด้อ
ค่ะ โอ้
จังว่าห่วย จังได๋น้อนี่วะ
เข้าพรรษาบ่
อืม
อาจสิแม่นก็บ่จัก
เข้าพรรษามาหาเอื้อย
หาน้องมาเฮือนมาซ่านก็บ่จัก
โอ้มาหาน้องเนาะค่ะ ค่ะ บ้านนี้บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่เนาะจำได้บ่
ห่วย 141
141บ้านเลขที่เฮือนเพิ่นเนาะ
141
แม่นบ้านเลขที่เลา 141
เพราะว่าคุณแม่ว่าเห็นเราไปยืนอยู่เฮือน
เลาเอิ้นแล้วเลาไปยืนพู้นเลาบอกว่า950แต่ว่าเลาไปพู้นบัดนี้
อืมค่ะ
เลาไปยืนอยู่หน้าเรือน
บัดนี้อายุเราตอนที่เราเสียชีวิตจักปีเนาะ
ฮ้วย67
67ปี
แม่น
ติดไว้นำเนาะคุณแม่เนาะ
แม่นอายุเลา
ค่ะเพราะว่าคุณแม่ฝันเห็นเรามาเอิ้นเนาะ
แม่นแม่นแม่นเลาก็อายุ67ปี
ค่ะ
แต่ว่าฝันผัดไปอยู่หน้าบ้านเลาห่าแม่นบ้านเลขที่เลาเนาะ
อืม
ค่ะก็ติดไว้นำเนาะ
แม่น
ติดบ้านเลขที่ติดอายุไว้พร้อม
แต่ว่าตอน แต่ว่าตอนเพิ่นมาเอิ้นเพิ่นมาเอิ้นอยู่หน้าบ้านแม่แม่นบ่
แม่นเพิ่นเอิ้นอยู่แถวนี้ล่ะ
อืม
แต่ว่าคุณแม่ได้ยินเสียง
มาเอิ้นนี่ ได้ยินเสียงก็เลยว่าเออเสียงคุ้นๆหูก็ฟ้าวลุกออกมาแต่ว่าบ่เห็น
แต่ว่ามาเอิ้นแล้วก็บอกเลขเลย
แม่นเลา
แต่เก่านี่ผีเอื้อยของคุณแม่นี่เพิ่นบอกเลขแม่นเดะ
แม่นอยู่
บอกเลขแม่นถ้ามาบอกเลขลูกสาวก็คือเขา
อืม
ตามแต่เก่าเนาะ
เพราะว่าเราเคยมาบอกเลขแม่อยู่เนาะ
แม่นแต่ตามแต่เก่าแต่หลังนี่ก็ว่าแม่นไคแหน่ของเลาอยู่
แล้วก็เข้าพร้อม ค่ะ ค่ะแต่บ่แน่งวดนี้อาจสิมาให้โชคอีกก็ได้
ครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะ
แม่นแม่นแม่นอยู่
ค่ะ
เป็นอายุของเพิ่นตอนเพิ่นเสียเนาะแล้วก็เป็นบ้านเลขที่ของ
แม่น
ของเพิ่นเอง
เพิ่นเองบ้านเลขที่ของคุณแม่ล่ะครับบัดนี้
102
102ติดไว้จักหน่อยเนาะเพราะว่าเพิ่นมายืนฮ้องบอก
102เนาะเป็นบ้านเลขที่ของคุณ
แม่น
102เนาะ 102 แต่
แม่ ค่ะ
แม่น
ว่าตัวเลขที่คักๆที่เพิ่นมาบอกก็คือตัวใดก็คุณแม่ 950เนาะนี่คือตัว
950
แม่น
ค่ะ
หลักครับนี่ตัวหลัก
ค่ะเป็นแนวทางในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่เนาะ
ส่วน ครับ
ค่ะคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่บ่มีหยังดอกฝันส่ำนี่ล่ะ
อืมฝันสั้นๆเนาะ
ฝันสั้นๆฝันช่วงเวลาใดนอ
ฮ้วยฝันตี 3ย้อนสิตี 4นี่ล่ะ
อืมแจ้งแล้วเนาะ
ประมาณตี 3 กว่าๆ
ตี 3กว่าๆนี่ล่ะ
ค่ะ
เมื่อขึ้นมาฮ้วยคนแถวนี้ไปกรีดยางเด้อตั่วนี่ว่าแนมไปทางบ่เห็นผู้ใดนะ
อืมค่ะ
มีแต่เจ้าของนอนอยู่เรือนผู้เดียวนะบัด
โอ้โอ้ค่ะค่ะก็ขอให้มีโชคมีลาภเป็นรางวัลใหญ่กับแม่จงสุขูสุคนค่ะในงวดนี้ค่ะขอบคุณแม่จงหลายๆค่ะขอบคุณค่ะค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะแม่จงนี่เพิ่นฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นเห็นผีเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะมาหาว่าซั่นมาหาอยู่เฮือนนี่ล่ะมายืนอยู่หน้าบ้านว่าซั่นแล้วก็เอิ้นแม่จงว่าซั่นแม่จงได้ยินแต่เสียงคิดว่าเสียงไผน้อคือเสียงเอื้อยแท้ว่าซั่นฮ้องบ่ฮ้องซื่อๆว่าซั่นฮ้องเอิ้นแม่จงแต่ว่าแม่จงบ่ขานเนาะค่ะเอิ้นแม่จงแล้วก็บอกเลขพร้อมเพิ่นว่าค่ะบ่อยแต่เอิ้นแล้วก็ฮ้องบอกเลขว่า950ว่าซั่นแม่จงก็เลยออกมาส่องเบิ่งเพิ่นว่าพอออกมาส่องเบิ่งแล้วบ่เห็นไผว่าซั่นแนมไปเฮือนเอื้อยเห็นแต่เอื้อยยืนอยู่เฮือนพุ่นว่าซั่นเห็นแต่เอื้อยเพิ่นนี่ยืนอยู่เฮือนเพิ่นเนาะค่ะแม่จงก็เลยว่าห่วยคือไปไวแท้เพิ่นว่าค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่จงครับ
แม่จงฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะแม่จงก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะตัวเลขตัวนั้นก็คือ950เนาะค่ะเป็นเลขที่ผีเอื้อยฮ้องบอกเลข3โตค่ะ ส่วนอายุของผีเอื้อยเพิ่นเนาะค่ะเสียชีวิตตอนอายุ67ปีค่ะ บ้านเลขที่ของผีเอื้อยเนาะค่ะที่เอื้อยเพิ่นนี่ ไปยืนอยู่เพิ่นว่าผีเอื้อยนี่ไปยืนอยู่บ้านเนาะค่ะบ้านของเพิ่นเองนั่นละบ้านเลขที่141เพิ่นว่าค่ะ141เป็นบ้านเลขที่ของผีเอื้อยเนาะค่ะ แล้วก็บ้านเลขที่ของแม่จงเนาะค่ะที่ผีเอื้อยมายืนอยู่หน้าบ้านแล้วก็เอิ้นแม่จงแล้วก็ฮ้องบอกเลขพร้อมบ้านเลขที่102ค่ะ เป็นบ้านเลขที่ของแม่จงเนาะค่ะ เลขวิ่งในงวดนี้ค่ะแม่จงเพิ่นให้9เนาะค่ะล่อง6เนาะค่ะให้วิ่ง9ล่อง6เพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่จงค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่จงสุขหูสุขคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจเนาะค่ะสาวหนิงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ